วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาครับ
โอ้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างอะพี่
ไปถ่ายฟูจิ
โอ้แล้วพี่พกมือถืออะไรไปถ่ายอะ
แน่นอนต้องเป็นเครื่องใหม่
เอาใหม่เลยเหรอ
ใช่แล้ว นี่นี่นี่นี
โอ้ Oppo Find X8
่ ใช่แล้ว
อื้อหือดีเลยเนี่ยเพราะว่าเนี่ยกล้องดีเขา co กับ Hasselblad ด้วยโอ้โห
แล้วก็นี่นี่นี่
เอารุ่นพี่ไปด้วย Find X8 Pro โอ้โหอ่ะโอเคก็สองเครื่องเนาะเผื่อแบบอยากซูมใกล้ซูมใกล้อะไร
Find X8 Pro ใช่ใช่ใช่ แล้วก็นี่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 
เอา iPhone 16 ไปด้วย เดี๋ยว โอ้
แล้วก็นี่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 
มี S24 Ultra ไปอีกโอ้โห นี่รวมกันเป็นโลแล้วมั้งเนี่ย
ยังมีอีก
ยังมีอีก ยังมีอีกเหรอพี่
หมดแล้ว
โอ้ย
สบายดีทุกคนนะครับพัดรอยแซนครับ
<laughs> ผมมีผู้ดอยแซนครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับหมีภู
ใช่ครับ
ไม่เจอกันนานก็ยัง สุขภาพแข็งแรง
อ๋อตกใจ
สมบูรณ์เหมือนเดิม
สมบูรณ์อยู่แล้วด้วยก็สมบูรณ์เข้าไปอีก
ใช่ ถูกต้องเลยครับพอดีว่าช่วงเมื่อต้นเดือน
<laughs> อืม
นะครับผมก็ไป ญี่ปุ่นมาพอดีไปเที่ยว
อ่า
แล้วก็เอามือถือไปเก็บภาพนะครับงานนี้คือ
นี่ไงโอ้โห
หยิบกันไป
นี่อ๋อ
เพียบเลย
เพียบเลยฮะโอ้พี่เอาไปเยอะขนาดเนี้ยไปเที่ยวหรือทำงานเนี่ย
เหมือนกันแหละ
อ๋อ <laughs> เนี่ยวิถียูทูบเบอร์
หลักๆก็คือเราก็อยากจะเฮ้ยเอากล้อง
ครับ
รุ่นใหม่ไป test
อืม
ใช่ไหมครับก็เห็นว่า Find X มาและมีกล้อง Hasselblad แต่ว่าพอดีว่ามันมีทั้ง Find X8
อืม
แล้วก็ตัว 8 Pro
อ่า
ที่มันซูมได้ไกลกว่า
ครับ
ซึ่งไอ้พวกกล้องตัวท็อปที่เป็นสายซูมด้วยกันเนี่ยก็นะครับ S24 ใช่ไหม
นี่เลย S24
16 Pro Max
นี่สายซูมเลย
ซูมนิดนึง
<laughs> อ่าก็ลอง
25 เท่าสูงสุด
โอเคก็ลองไปเทียบดู
นะครับ ใช่แต่ก็อยากรู้ไงเพราะว่ามันคือตัวท็อปของฝั่งกล้องแล้วบนมือสมาร์ทโฟนนะครับที่จะซูมกันได้
ใช่ครับ อืม
ก็เลยหยิบใส่ไปเลยกระเป๋าใบแค่นี้
โอ้โห
ใส่ไป
ขาไหล่เป็นไงบ้างพี่
โอ้โห ตอนแรกกะว่าไปทั้งทริปจะหยิบ4เครื่องนี้ไปไล่ถ่ายให้หมดเลย
<laughs> อืม
ปรากฏว่าไปถึงวันแรกเดินเดินปั๊บโอเคแล้ว
ไหล่หลุดเลย
วันหลังจะไม่พกแล้ว
<laughs> เอา
ก็เลย มา final กันที่ว่าเฮ้ยสุดท้ายถ้าเกิดจะเน้นเรื่องของตัวกล้องซูมเนี่ย
ครับ
Find X8 8 Pro พวกนี้ถึงเวลาซูมแล้วมันโอเคแค่ไหนเพราะว่าเป้าหมายหลักก็คือการไปถ่ายฟูจิ
อืม
ที่มีมุมล่าสุดก็คือที่เขาไปถ่ายกันแล้วแบบเฮ้ยมันดูใกล้มากๆเหมือนฟูจิอยู่ข้างหลังเรา
โอ้โหเป็นฉากข้าง
ใช่ไหม มันใหญ่ๆใช่ไหมใช่ไหมนั่นแหละ
อ่าใช่ครับ
แล้วมันต้องใช้ตัวเลนส์ telephoto
ครับอาจจะได้ดึงฉากให้มาใกล้กับแบบ
ถูกต้องนะครับใกล้เราด้วย
อืม อ่าใช่ครับ
พอเราก็ถ่ายเองเราอยากได้รูปด้วย ก็เลยเอา4เครื่องนี้นะครับมาทดลองถ่ายแบบเลนส์ tele ก่อนเลย
ก็ซูมแข่งกันไปเลยทั้งสี่รุ่นนี้
ใช่ครับว่าระยะที่เราใช้งานประมาณแบบ15เท่า20ไม่เกิน30เท่าเนี่ยออกมาแล้วรายละเอียดความคมชัดมันโอเคไหม
อืม คือระยะนี้เป็นระยะที่แบบใช้งานจริงอะ
ถูกต้อง
สำหรับคนทั่วไปนะ
ใช่ครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องแบก4เครื่อง
อ่ะถูกต้องเลยพี่ผม
วันเดียวก็รู้สึกแล้วว่า
นี่ผมแค่ถือเนี่ยพี่ คือบวกเคสไปอีก
อ่ะ ถือ4เครื่องพร้อมกัน
โอ้โหพี่ ปวดไหล่แล้วอ่ะ <laughs> เออ
ใช่นะครับก็เลยนะครับเดี๋ยวเอารูปให้ดูว่าตอนที่
อ่ะ
test เนี่ยออกมาเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะ ผมต้องอันนี้ผมออกได้ไหม
เอาออกเอาออกดีกว่า
ดีกว่านะรู้สึกว่ามันโอ้โห
<laughs> มันจะลำบากไปนิดนึง
กระเป๋าก็หนักแล้วเหมือนกันด้วยหนัง นี่นะครับก็คือเราก็เลยเอามาลอง test ดูนะครับ หลักๆก็ไปญี่ปุ่นแล้วก็เลยไปไล่เก็บพวกมุมที่เป็น iconic หน่อย
อ่าครับ
ลองซูมแล้วมันโอเคหรือเปล่านะครับอย่างเช่นสวนอูเอโน่
อืม
นะครับที่อยู่กลางเมืองเลยก็ไปลองซูมดู ว่าตรงที่มันเป็นเหมือนกับ ปราสาทอะ
ครับ
เข้าไปแล้วนะครับจากระยะกว้างสุดไปถึงตัวเลนส์ซูมตอนแรกก็กล่าวว่าจะเอาแบบซูมสุดๆไปเลยไหม
ร้อยเท่าอ๋อ
50 เท่า100เท่า แต่รู้สึกว่าเหมือนกับจะแกล้ง
อ๋อใช่ iPhone
แต่ดู
iPhone ของน้องไปได้แค่25เท่า
เราก็เลยกล่าวว่างั้นเอาระยะที่เราใช้จริงๆดีกว่าแล้วก็เปิดขึ้นมา4รูปเนี่ยผมว่าทุกคนทายออกแหละว่าอะไรคือ
ครับ
iPhone
อืม
<laughs> นะครับ
คือสีสันมันชัดเลยอะเอาแค่แบบมองแบบภาพรวมนะไม่ได้ลง detail นะ
ใช่คือแค่นี้คือระยะสุดๆแล้ว noise ก็มาแล้ว
ใช่
ให้ตัว telephoto ของ iPhone นี่มันคือ5เท่านะ
เออ
optical 5เท่านะ
เท่ากันนี่นะ
ใช่ไหมแต่ว่าคือเรื่องของ
ครับ
noise เรื่องของภาพเนี่ยความเบลอก็เห็นชัดอยู่
อืมใช่ครับ
นะครับ ซัมซุงก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า
เขาเจ้าซูมอยู่แล้ว
ถูกต้องนะครับ พอดีช่วงนั้นนะ
ทำไมครับ
ที่นั่นเขามีจัดงาน Kitty Museum
อุ้ย ครับ
ทำไมต้องอุ้ยแบบหน้าดูตื่นเต้นขนาดนั้น
ว้าว แบบน่ารักไงแล้วเออ
ใช่นะครับแล้วโอ้โหคนเยอะมากก็กล่าวว่าเฮ้ยลองเดินไปดูหน่อยก็ซูมคิตตี้ไปเพื่อจะลองเช็คว่าเฮ้ย ตะกี้เราซูมเป็นแบบเหมือนสิ่งก่อสร้าง
<laughs> ครับ
ถ้าเราซูมเป็นตัวการ์ตูน
อืมตัวมัดคอตเป็นไงมั่ง
เป็นยังไงบ้างนะครับ
ตัวคิตตี้ก็ไม่ได้มีรายละเอียดเยอะด้วยอยากรู้ว่าจะเก็บมาแบบไหน
ก็ เน้นง่ายๆ ใช่นะครับก็คือนี่ครับเซตนี้เลยปุ๊บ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 
อืม
Find X8 ดีนะครับ S24 Ultra ดี
ดีครับ อืม
X8 Pro นี่บอกเลยว่าตอนที่กด เหมือนกับมันโฟกัสข้างหน้าเหมือนวืดนิดนึงมาโฟกัสข้างหน้า
วืดไปนิดนึง อ่า วืดนิดนึง ครับ
มันก็เลยแอบดูแบบตัวคิตตี้อาจจะเบลอๆหน่อย
เออมาเออหมุนละมุนละมุนไปเลย
นะครับ ใช่ส่วนตัวของ iPhone ก็ยังมี signature อยู่นะครับ ในการเก็บเรื่องของ noise มา
โอ้โหนี่
ได้ชัดเจน
ได้แบบสไตล์ฟิล์ม
นี่ <laughs> สไตล์ฟิล์มจริงๆ film grain
<laughs> ฟิล์มเกมใช่
มากลางวัน นี่คือกลางวันนะ
อ่า
ดูแดดดิ คิตตี้หน้าขาววกเลยแต่ก็ยังมี
อืม
grain มากขนาดนี้
ใช่ยิ่งตรงไหนเป็นแบบเป็นเงาเงานะชัดเลย
ถูกต้องนะครับสองเซตแล้วเดี๋ยวจะว่าเรามาบูลลี่ iPhone
เออใช่พี่
มาดูพวกสิ่งก่อสร้าง
อืมเป็นไงบ้างครับ
อันนี้ก็จะเป็นตึกในแถวโซนที่ผมพักอยู่นะครับชินจูกุเป็นตึก
ครับผม
ผมจะไม่ว่าชื่อตึกอะไรใครรู้เม้นมาบอกด้วย
อ่าได้เลย
แต่มันก็เป็นเหมือนกับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ในโซนชินจูกุนะครับตึกเหมือนกับเป็นศาลเหมือนกับเป็นห้างมั้ง
ครับ อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่เห็นไหมเส้นนี้เส้นนี้
อ่า
ถ้าเกิดดูจากเรื่องของตัว ไอ้รูปไข่ด้านล่าง ใช่ไหมเห็นว่าเฮ้ยแต่ละตัวก็ทำได้ดีไม่ต่างกันมากนะครับเราได้เหมือนดู
ครับ
iPhone ก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยนะครับ
โทนดูแบบมีความคมประมาณนึง
แต่ถ้าเกิดว่าสังเกตไอ้ส่วนที่เป็นตัวโครงสร้างตึกด้านบนน่ะ
อืม
ตัวที่เก็บ detail ได้กลายเป็นว่า
ไฟ8 Pro เก็บมาได้เลยเป็นเส้นๆเลย
เส้น ใช่ครับตัวอื่นก็จะมีเรื่องของ AI เข้ามาช่วย gen แล้วก็ทำให้มันหายหรือลางไปบ้าง
แบบเหมือนลบไปเบนไป
ใช่ครับแต่รวมเนี่ยตัวนี้คือ Find X8 Pro เห็นชัดว่าระยะซูมกับตัว AI ที่เข้ามาช่วยเติมเนี่ย
ครับ
ดูชัดกว่า
ใช่เลย
แล้วก็อีกหนึ่ง signature ที่ห้ามพลาดนะครับโตเกียว ทาวเวอร์
อ่าเป็นไงมั่ง
มันในมุมแบบเราถ่ายไอ้ตรงบันไดจำได้ใช่ไหม
ครับ
นี่เลย แต่ที่ผมก็จะไปลองซูมก่อน
อืม
เช็คดูปุ๊บ เป็นไง ภาพเซตนี้
อืม ค่อนข้างชัดนะว่า Oppo นี่เก็บมารายละเอียดดีแล้วก็แบบเงาเป็นเงาดี
ใช่ ใช่ครับ หลักๆก็คือประเด็นตัวของไอ้ AI ที่มาช่วย ทำให้ภาพมันดูคมชัดขึ้นเกลี่ยรายละเอียดได้นะครับ
ครับ
คือเซอร์ไพรส์เลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดูจาก
อืม
detail คร่าวๆเนี่ย iPhone ก็ถือว่าทำได้ดี นะครับ แต่ก็นี่เรื่องของ noise แหละ คิดว่า
ใช่
ต่อไปอาจจะมีเอาเรื่อง AI มาช่วยเรื่องถ่ายภาพเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ
อืม
แล้วก็ Samsung ก็ยังทำได้ดีอยู่ เพราะว่านี่คือระยะที่เอาจริงเขาก็ไม่ได้ลำบากมากนัก
ใช่ครับ
ชุดกล้อง AI ก็ดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าความ advance ของ ด้วยความที่ Find X8
อืม
มันเพิ่งจะวางขาย
เป็นถือว่าเป็นเจนใหม่แล้วอ่ะ
ซอฟต์แวร์ AI ก็มันก็จะใหม่กว่านะครับก็เห็นเลยว่าทั้งตัว
ครับ
X8 แล้วก็ 8 Pro เนี่ยทำได้ดีเลย
อืม
แม้แต่ชุดกล้อง Optical อาจจะยังไม่ถึงระยะด้วยซ้ำ
ใช่รู้สึกภาพมันดูมีมิติกว่า
นะครับ ใช่ ส่วนเรื่องของประเด็นที่ภาพมันอาจจะแบบมีความเหลืองความขาวต่างกัน อันนี้ส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าจากช่วงเวลาที่ผมไปถ่ายด้วย
ใช่
มันเป็นช่วงที่เวลาที่แบบว่าพออาทิตย์มันจะเริ่มลงแล้วไง มันก็จะแบบสีเปลี่ยนไวนิดนึงนะครับผม
ครับ อืม กว่าพี่พัชจะยกขึ้นมาถ่ายแล้วก็เปลี่ยนเครื่อง
ใช่ล้วงกระเป๋าหยิบแล้วหยิบอีก หยิบปั๊บขึ้นมา
<laughs> ใช่
ถ่ายยังวะตัวนี้ <laughs> เอาหยิบ
<laughs> เอางงอีก
อ๋อโอเค ต้องมาไล่เปิดดูอีกทีนึง
เฮ้ยกระเป๋าโดเรมอนไหมเนี่ย
นะครับแต่ ประมาณนี้เลย แล้วก็จะบอกว่าให้ไปถ่ายแค่แบบซูมไกลๆ ช่วงเวลากลางวันตอนเย็นมันก็ จะไกลอยู่
อืม
ก็เลยจัดอีกหนึ่งมุมที่เป็น signature นะครับในโซนชินจูกุ นั่นก็คือ ที่ตัวใหญ่
อ่า
อยู่บนตึก
น้องหมูเด้ง
นั่นมันหัวลำโพง
เอา
ไม่ใช่
กอซิล่าฮะ
ก็ซิล่านะครับกะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแสงน้อยแล้วเนี่ย AI ช่วยได้ไหม
อืม
เพราะจริงๆพอเป็นแสงน้อยแล้วผมว่าหลักๆก็ต้องไปพึ่งเรื่องของชุดกล้องเซนเซอร์ชิ้นเลนส์และ
ครับ
นะครับเนี่ยถ้าเปิดมาเลยก็เห็นว่าเฮ้ย
โห
จะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ เห็นแล้ว
ว่า มีความแตกต่าง
ครับ
นะครับคือต้องบอกว่า ในส่วนของตัว Find X8 เจ้าน้องเล็กเนี่ยยังทำได้ดีอยู่
อืม
เพียงแต่ส่วนที่มันเกิดปัญหาคือว่าพอมันเริ่มแสงน้อย การเก็บ detail อ่ะจะสู้ Find X8 Pro
ใช่
S24 Ultra ไม่ได้
เพราะว่าสองตัวนั้นมันมีเลนส์ซูมสองตัวด้วยช่วยกัน
ใช่ครับระยะ optical แบบ5เท่าอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ทำให้เก็บเรื่องของรายละเอียดได้ดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าตอนที่ AI มาช่วย render หรือว่ามาเกลี่ยภาพเนี่ย detail ของ Godzilla จะจางกว่าเมื่อเทียบกับอีก2ตัว
ใช่
ส่วน iPhone ก็คงเส้นคงวาครับผม
อืมเก็บมาละเอียดเลย
<laughs> น้อยละเอียดละเอียดยิบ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 เลย
<laughs> น้อยละเอียด <laughs> เป็นเม็ดเม็ดเลย
นะครับ นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่าสุดท้ายแล้ว ตัดสินใจได้
ครับ
หยิบ Find X8 เป็นเครื่องหลักเครื่องเดียวพอแล้ว
โอ้เพราะว่า
ไปลองเก็บภาพไปเที่ยวทั่วญี่ปุ่นมา
อ
แล้วก็เดี๋ยวพาไปืดูตอนที่เราไปถ่ายฟูจิ
ม
แล้วใช้ตัวเลนส์ tele
ครับ
ดึงฟูจิเข้ามากระแทกหลังไว้โอ้โหตอนนั้นน่ะ
เฮ้ย ปวดไหล่ปวดหลังอีกตอนนี้
นะ <laughs> ปวดหลังแทนแล้ว <laughs> นี่คือจุดที่คนนิยมมากๆเป็นจุดที่เหมือนกับเป็นสะพานลอยนะครับอยู่ในโซนเนี่ยกึ่งทางระหว่างชิซึโอกะแล้วก็โตเกียวนี่แหละ
ครับ
พอดีว่าผมเองก็เหมือนกับขับรถมาก็ลองขับตระเวนดูนะครับหาจุดหลายๆจุดถ่ายก็ต้องบอกว่าถ้าอยากถ่ายฟูจิหลายๆมุม
อืม
ขับรถเลย แล้วว่าโซนชิซึโอกะอะไรประมาณพวกนี้นะครับมีให้ถ่ายหลายมุมมากแล้วก็หลักๆก็คือถ้าเป็นมุมที่มันเป็นเหมือนกับสะพาน
อืม
ที่เดินไปนะเราก็เลยไปลองดูว่าของจริงเป็นยังไง พอเดินออกมาครับโอ้โห ตรงสะพานลอยนะ แบบนี้ที่ผมนั่งที่ผมยืนตรงเนี้ยภาพประมาณเนี้ย
ครับ อืม
จะมีคนอยู่ข้างบนประมาณคน2คนหรือ3คน
โอ้โหต่อคิวกันเลย
ข้างบนไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ข้างล่างนี่ดิ
อ่า
ตรงตีนสะพานอะ
อืม
ยืนเหมือนรอรถเมล์เลยอะ
โอ้โห มีระเบียบมาก
มีระเบียบไม่ระเบียบแต่ไม่ได้เยอะมาก
อืม
ประมาณ 6-7 คนเท่านั้นเองนะครับ
ครับ โหพี่ก็รอนานเลยดิแบบนี้
จริงๆก็ไปต่อคิวแล้ว
อ่า
ปรากฏว่าแฟนบอกว่ามันมี2ข้าง มีสะพาน2อันขึ้นไปแบบนี้
อ่า
ฝั่งนู้นไม่มีคน แล้วก็เลยเดินไปเออจริงด้วยฝั่งนี้มันโล่งก็งงว่าทำไมเขาอยู่กันฝั่งเดียว
เอา เออนั่นน่ะสิ
ใช่ไหม นะครับแล้วก็นะครับหลักๆคือเนี่ย ถ้าเกิดอยากได้ฟูจิแบบเบิ่มเทิมแบบเนี้ยต้องใช้เลนส์ tele
ใช่
นะเพราะว่ามันช่วยดึง object เข้ามาให้ใกล้เราได้
ครับ
นี่
โอ้โหเอ้ยเอ้ยนี่สวย
แบบนี้เลย เนี่ยอย่างที่บอกว่าตรงบนสะพานเองก็ตามนะครับก็คือยืนห่างกันแบบ เป็น100 เมตรอะ
อืม
เพื่อจะถ่ายได้แบบ
แบบ
คน
ดึงฉากเข้ามา
กับฟูจิที่แบบใหญ่อลังการแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าใครจะไปเก็บภาพฟูจิอยากให้มันใหญ่ๆดูแบบอลังการซึ่งเนี้ยก็ happy มากที่ Find X8 ที่ถือไปทำงานได้จบงานได้แล้วก็แฟนไม่บ่นด้วย
โหนี่ปัญหาสำคัญของคุณพ่อบ้านนะครับ
<laughs> ถูกต้องนะครับ พอเรามาถ่ายฟูจิมาเยอะแล้วนะครับมีแต่ภูเขาก็เลยไปลองหา
อืม
location ใหม่ๆว่ามีอะไรให้เก็บภาพได้บ้างครับในโซนนั้นก็ปรากฏว่า
ครับ
เฮ้ยมันมีแบบหลายๆจุดที่เขาไปถ่ายรูปกันส่วนที่ผ่านที่ชิซูโอกะเนี่ยมันจะมีชายหาด
ครับ
อยู่ทางขวามือนะครับถ้าขับเข้าโตเกียวนะบางจุดก็เหมือนกับเราไปดูไทยดูบทเฮ้ย มันมีเหมือนกับเป็นเรืออับปางด้วย
เอา
กล่าวว่าเฮ้ยโคตรเจ๋งเลย
ไปดูสิเป็นไง
ใช่ขับมาดูเฮ้ยมันเป็นแบบนี้จริงๆ
โอ้ยอับปางจริง
เห็นไหม ไม่ใช่ สนามเด็กเล่น
เอาเอ้าจริงเหรอ
นี่คือสนามเด็กเล่น
โอ้ยโอ้ยทำดีว่ะ
สังเกตดีๆเห็นว่านี่ไงมีช่องมีเชือกให้เด็กเดินไปเดินมาตรงนี้เดินลอดได้ปั้นทรงปั้นทรายได้
เออ โอ้ยดีอ่ะ
แต่ก็เป็นช็อตที่แบบเฮ้ยเราถ่ายกว้างๆถ่ายเก็บอะไรมาได้นะมันก็จะเป็นลักษณะของการนี่แหละเราก็ต้องเรียนรู้การใช้กล้องบนสมาร์ทโฟนนะครับถ่ายรูปใกล้ไกลอยากได้องค์ประกอบโดยรวมมากน้อยแค่ไหนก็นี่แหละ
ใช่ ครับ ใช่
เลือกชุดเลนส์แล้วลองกดกดกดไปดูนะครับ
ผมลองได้ภาพที่ถูกใจแน่นอน
ใช่นะครับ เนี่ยอย่างที่บอกครับก็คือในโซนนี้เนี่ยสามารถจะไปเดินถ่ายรูปเก็บส่วนที่มันเป็นทะเล ท้องฟ้าเห็นไหม
อืม
สีฟ้าแสง คือส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าตัวไฟ X8 ทำได้ดีด้วย แล้วก็ท้องฟ้าแสงของญี่ปุ่น
อืมไม่เหมือนไทยเลย
มันโกงด้วย
<laughs> มัน
มันโกงด้วยครับคือหยิบมาถ่าย
อืม มุมไหนก็สวย
ใช่ใช่ไหมแล้วก็อันนี้คือขึ้นอยู่ว่าเราชอบแบบไหนเลยนะเพราะจริงแล้วเนี่ยสามารถจะเลือกปรับพวกฟิลเตอร์ได้
ครับ อืม
ถ้าเกิดจะได้โทนสีที่มันออกแนวแบบที่เขาชอบถ่ายจากญี่ปุ่นแล้วก็มาแชร์แบบติด saturation นิดนึง
ครับ
อมฟ้าหน่อยๆเนี่ยกดเปลี่ยนได้เลย พอกดปั๊บเห็นเลยเฮ้ยนี่มันภาพญี่ปุ่นที่เราเห็นเขาชอบแชร์กัน
อืม
โทนสีออกแนวประมาณนี้ครับอันนี้ก็ใช้ตัวของพวกชุดสีเปลี่ยนได้
อืม
นะครับคือเปิด default แล้วก็กดถ่ายไปเลยก็ได้มันจะได้ mood and tone แบบที่เราอยากได้เลย
อืม
นะครับเห็นท้องฟ้าสีฟ้าไปแล้ว มาดูโทนสีอื่นกันบ้าง
อืมไหนมีสีอะไร
ใช่ครับไปดูสีเหลืองของ
ต้นแปะก๊วย
ใช่นะครับคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ มันจะมีช่วงที่เป็นใบไม้สีแดง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นต้นแปะก๊วยมันจะกลายเป็นสีเหลือง
อืม
แล้วก็เหลืองแบบทั้งต้นเลย
เหลืองจริงครับโอ้โห
ใช่เหลืองแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลอง
กล้องติดเหลืองหรือเปล่า
ไม่ได้ ใบมันเหลืองเหลืองแบบถ่ายมาแล้วแบบดูทองมากนะครับ
อ๋อ อืมโอ้โหจริงจริง
นี่นะครับ โทนสีเห็นไหมครับ เรื่องของแสงสีเหลืองพวกนี้นะครับได้เลย
อืม
ส่วนอีกหนึ่ง Instagram Spot
ครับ
นะครับ ก็คือตัวโตเกียว ทาวเวอร์นี่แหละ
อืม
ของจริงก็คือเขาบอกว่ามันเป็นทางเดินขึ้นมาจากลานจอดรถ อันเนี้ยมันจะคล้ายกับตอนที่เราถ่ายเรือ เพราะว่ามันเป็นของใหญ่ ที่อยู่ใกล้
อยู่ใกล้
เพราะฉะนั้นตอนที่ลงไปในช่องบันไดเนี่ยแล้วก็เลือกใช้ลองกดแล้ว
ครับ
ก็ใช้แค่ตัวของเลนส์วายก็พอแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็เก็บภาพมา ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่า เราไปตอนแสงแบบนี้ ตอนแรก
ครับ
ก่อนกำลังโอเคแบบช่วงบ่ายๆใช่
กำลังแสงกำลังสวยเลย
พอต่อคิว
ได้จนมาถึงคิวเรา
เห็นไหม มืดตื้อๆเลยมันเริ่มค่ำแล้วนะครับ
เปลี่ยนเออ โอ้โห
แล้วก็เลยได้ภาพมาประมาณที่แบบว่า ต้องมีการใช้ตัว HDR ช่วยแหละ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์กล้องครับที่ช่วย balance ทั้งเรื่องของแสงในช่องทางเดินขึ้นบันได
ครับ
แล้วก็ตัวโตเกียวทาวเวอร์ด้านหลัง
อืม
ที่แบบว่าตอนนั้นคือท้องฟ้าก็สว่างเลยใช่ไหมประมาณนี้นะครับก็คือช่วยเก็บได้นะครับ แล้วก็อันนี้ขึ้นอยู่กับครีเอทีฟของเราแล้วว่าจะตั้ง pose จะเซตท่ายังไงนะครับในการถ่ายภาพมา
ใช่ อืม
และงานนี้ครับยิ่งถ้าเกิดว่าใครจัดเป็นตัว Find X8 Pro ไปนะ
อ่านี่
ไอตัวที่เลนส์ tele มันไกลขึ้นนะครับ เก็บภาพได้เพราะมีเลนส์ tele 2 ระยะ
ครับ
อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นช็อตที่เราถ่ายซูมไกลขึ้นไปอีกเนี่ย detail รายละเอียดก็จะยิ่งกลับมาแบบเยอะขึ้น
ใช่
นะครับเนี่ยถ้าเกิดลองเช็คจากภาพที่เราไปถ่ายมา ด้วย Find X8 Pro
ครับ
หลายๆซีนหลายๆช็อตนะครับที่แบบเฮ้ยลองเล่นมาดูบ้าง ก็เห็นเลยว่าเฮ้ย คือคู่นี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับเอาไปถ่ายรูปสนุกแน่นอนนะครับ
ไม่ธรรมดา ใช่
นี่อย่างที่เป็นโซนนี้นะถ่ายมา
<laughs> พี่ไปยืนทำอะไรตรงนั้น
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าไอ้บางช็อตเนี่ย มันก็ไปโฟกัสคุณลุงตกปลานะเหมือนผมเป็น
<laughs> ใช่
prop อะ
แต่ใช่ <laughs> พี่ดูเป็นส่วนเกินของภาพแล้วตอนนี้ แล้วลุงแกโพสต์สวยด้วยนะ
ถ้าลุงแกดูธรรมชาติกว่าเราเยอะเลยอ่ะผมแบบพยายามเดินแบบ
ใช่
ไล่ริมหาดมาอะไรอย่างเงี้ย ดูไม่ธรรมชาติเลยฮะ
เออ กลายเป็นเหมือนเราโฟกัสลุงอ้าววันนี้พี่ตัวใหญ่เลยนะรูปนี้
ลุงแกแบบ ใช่ไหม
เออ
นี่แหละนี่แหละ
ท้องฟ้านี่โกงจริง
ใช่โกงแล้วก็ถ้าเกิดสังเกตเรื่องของการไล่เฉดสีฟ้าอะไรเงี้ย AI มันก็จัดการได้ดีนะไม่ได้เป็นรู้สึกว่าเป็นปื้นคือบางคนจะเจอว่าเวลาไปถ่ายพวกท้องฟ้าแล้วแบบ
อืม ใช่
พอมันไล่เฉดมามันจะเป็นแบบแถบแถบแถบใช่ไหมอันนี้คือแบบดูเนียนเลยอะ
อืมใช่ ใช่แบบค่อยๆไล่ไป
นะ ถูกนะครับและส่วนที่เป็น HDR หลังต้นไม้ก็ค่อนข้างดีนะทำได้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับไม่ได้มีการแบบสีเปลี่ยนหรือแตกต่างกันจนแบบรู้สึกแปลกตา
อืม ใช่
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ครับผมเฮ้ยเออตกใจด้วยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
อะไรเนี่ย
ก็เห็นพี่บอกจะพาไปอะไรนะ
อ๋อ Harry Potter
ใช่
เราเป็นสาวกใช่ไหม
สาวกเลย
สาวกเลยใช่ป่ะอ่านจบหรือยัง
ใช่ครับผม โอ้ยจบไปห้าเล่ม
<laughs> แล้วเป็นสาวกยังไงเนี่ย
แต่เราดูหนังครบทุกภาคแล้ว
มันตั้งอ๋อดูหนังครบทุกภาคแล้วนะครับเราเอาตัวของทั้ง
ใช่
Find X8 แล้วก็ 8 Pro เนี่ยไปตะลุยเก็บภาพในส่วนของ Harry Potter
โอ
ซึ่ง
้ ตื่นเต้นแล้วอยากไปแล้ว
<laughs> คือมันจะมีตอนนี้ที่ญี่ปุ่นมันจะมี2ที่
ครับ
ที่แรกคือ Universal Studio Japan
ครับ
ที่โอซาก้า
อืม
งงเลยเฮ้ยผมมาโตเกียวไปโอซาก้าได้ยังไง
เออว้าไปบินไปอีก
คือต้องบอกว่าวาร์ปเลยตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่าผมบินไปลงโอซาก้า
อืม
แล้วก็ไล่เก็บแล้วย้อนกลับไปโตเกียวอีกทีนึงใช่ไหมถึงได้ขับรถไปไง
เลยต้องย้อนกลับไป โอเค อืม
<laughs> นะครับคือก็กล่าวว่าไปโอซาก้าเนี่ยตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะไปทำอะไรนะ นึกไม่ออกอ๋อ Super Nintendo
นี่ไงโอ้โหย
mario นะครับเดินเข้าไปแบบโอเคจัดได้แล้วต้องไปโอซาก้าก่อน
อืม
นะส่วน Harry Potter ที่โอซาก้าเนี่ยเคยไปมาแล้ว
ครับ
แต่แฟนบอกว่า ช่วงเนี้ย มันเป็นหน้าหนาว
อืม
กลางคืนเขาจะมีการยิง mapping
อ่าฮะ
ตัวปราสาทฮอกวอตส์
หุย
นี่อะไรอย่างสวยอย่างสวยแต่อย่าให้ดูหมดดูแป๊บเดียวก่อนนะครับ
อ่าฮะ นี่อยากดูแล้วเนี่ย
ใช่นี่คือเอาไฟ8ถ่ายมาเลยนะถ่ายวิดีโอกลางคืนมาอย่างแจ่ม
โอ้
นะครับ แต่ตอนที่ผมไปในส่วนของกลางวันเนี่ยเราไปแต่เช้าเย็น
ครับ
Super Nintendo ครับถ้าคุณได้ไปแล้วเป็น gen ผมหรือเป็นคนที่แบบอินกับ Mario นะ จะเหมือนที่ผมถ่ายมาเลย โอ้โห แทบจะน้ำตาไหล
<laughs> เออ
ทำดีมาก เดินเข้าท่อไป มันคือเสียงลงท่อปุ๊บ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 ระวังโอ้โห
โอ้โห
แล้วพอทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนะ
อีกโลกเลย
แทบจะ สลบล้มตึงอ่ะ ดีจริง
ครับ มาดูดีกว่า
อลังการอลังการมากแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แบบ
อยากเห็นละอืม
คนเยอะมากเพราะว่า ไอ้ตรง Super Nintendo เนี่ยมันจะมีกิจกรรมให้เล่นเยอะเราสามารถจะไปซื้อไอ้ตัว wristband
อืม
ที่เป็นเหมือนกับมีพวก NFC อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรียกว่าต่อยเห็ด
ใช่แล้วก็ไปต่อย
อืม
เห็ดอะไรเนี่ย Mario อะไรต่อยเห็ด
<laughs> ต่อย
ทุกคนช่วยผมด้วย
ต่อยบล็อกต่อยบล็อก
ต่อยบล็อก
เก็บ งงว่า
ต่อยเห็ดคืออะไร ต่อยบล็อกแล้วมันจะมีเสียงตึ้งตึ้งใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วมันมีกิจกรรมให้เล่นบนแอป Universal
โอ้โห
คือเขาคิดมาดีไง
อืม
ผมเดินเข้าไปเด็กมันไปต่อยทำไมวะเราก็ซื้อไปเพื่อว่าจะได้แบบอินกับบรรยากาศกลับไปลองชกสักบล็อกสองบล็อกก็จบแล้ว
อืม ครับ
ไปถึงก็อ่ะเปิดแอปมาเฮ้ย มีแบช
อือหือ
มันมีแบชให้เก็บ
เอา
ถ้าคุณต่อยบล็อกครบในนั้นอ่ะคุณได้แบตบล็อก ถ้าเลื่อนไปอีกมันมีแบตโยชิที่แบบว่าถ้าเราไปนั่งเครื่องเล่นโยชิอ่ะระหว่างทางมีให้เล่นนู่นนั่นนี่
อือหือ ครับ
เฮ้ยกิจกรรมเยอะมาก
โอ้
จนแบบโอ้โหมีหน้าล่ะคนก็แบบทยอยกันมากลับมาอีกทีนึงเพราะว่ามันมีแบตให้เก็บเล่นได้
ใช่ อืม อยู่ได้ทั้งวันอะตรงนั้นอะ
อยู่ได้ทั้งวันจนรู้สึกว่าแอบเสียดายว่าเราไปเร็วไปนิดนึง
อ่า ไม่ละไปใหม่ไปใหม่เดี๋ยว
ไปไหมไปไหม
outing ปีหน้านะทุกคน
เฮ้ยนะ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มหักเงินเดือนตั้งแต่วันนี้นะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดือนละ 500เดือนละ1,000เพื่อจะได้เป็นค่าตั๋วไปญี่ปุ่น
อ๋อเอา
ดีไหมดีไหมดีไหม
ไม่เป็นไรดีกว่า <laughs> เก็บเงินไปดีกว่า
เก็บเงินไปเองดีกว่าใช่ไหม อ้าวเราไปไหนของ Harry Potter ใช่ไหม
<laughs> ใช่ผมแต่งตัวรอนานแล้วนะ
โอเคโอเค <laughs> อ่ะถ้าเป็นโซนของ Harry Potter ตรงเนี้ย
ครับ
ด้วยความที่ผมเคยไปมาแล้วก็เลยแบบ
อืม
กว่าจะเสร็จ Mario ออกมา ก็เย็นเลยอ่ะมืดคือกะว่ามาเก็บแค่ในส่วนของตัว
มืดแล้วอ่า
mapping
ครับ
แล้วก็ไปถ่ายโอ้โหดีครับแสงสีเพลงเพลิงแบบนี้เลยเผื่อใครที่แบบยังไม่ได้เคยไปหรือว่าไปอยู่ไม่ถึงตอนค่ำ
อืม
พอดีว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวด้วย
ครับ
6 โมงก็มืดแล้ว
อืม
ไม่ได้อยู่ต้องถึงแบบดึก 2-3 ทุ่มไง6 โมงก็มืดแล้วแล้วก็แบบเขาก็เริ่ม mapping กันแล้วก็เก็บภาพมาดีได้บรรยากาศได้ feeling รู้สึกว่ามันมีความแบบลึกลับ เหมือนฮอกวอตส์อะไรมาเนี่ย
เหมือนเราเข้าวิสาดเวิลด์
เหมือน Wizard World เลยครับดีมากๆ ซึ่งนอกจากตัวโอซาก้าแล้วอย่างที่บอกตอนนี้ Warner Brothers Studio อ่ะเขาไปเปิดเพิ่ม
อืม ใช่
ลักษณะเหมือนกับที่อังกฤษ คือในโซนของลอนดอนมันมีแบบนั่งรถไปนอกเมืองแล้วมันจะมีตัวของสตูดิโอที่เขาเอาของทุกสิ่งอย่างเนี่ย แล้วตัวนั้นจริงเขาเซตเป็นโรงถ่ายด้วย
อืม
นะครับก็แบบผมเคยไปที่นู่นแหละ แต่พอดีว่าแฟนไม่เคยไปก็เลยมาที่โตเกียวแทน
ครับ
นะครับเพราะว่าเพิ่งจะเปิดได้เมื่อไม่นานมานี้
ใช่ใช่ช่วงนี้เหมือนคนกำลังไปกัน
โอ้โห กำลังไปนะครับก็คนเยอะเหมือนกันแล้วก็โอ้โหเหมือนกันเลยอารมณ์เหมือนตอนผมเคยเข้า
ใช่
Mario
อืม
แฟมเดินเข้าไปในฮอกวอตส์
โอ้โห
แค่เปิดฟึบอันแรกมาโอ้โห
ตายแล้ว
ตายเลย
โอ้โห
ตายเลย เดินเข้ามาอันแรกก็คือ ห้องโถงอะ
อือฮึ
ห้องโถงฮอกวอตส์อะห้องอาหารที่แบบ
อ๋อ ห้องอาหารโรงอาหารใช่
โรงอาหารตรงนั้นที่แบบว่า
มันมีโต๊ะเป็นบ้านๆไป
เหมือนบ้านๆแบ่งโต๊ะไปแล้วก็เป็นจุดที่แบบอ่ะเริ่มต้นของเรื่องราวใช่ไหมแล้วก็บทสรุปของทุกปีที่แบบจะต้องมาให้คะแนนแบบโกงๆอ่ะ
ใช่ ใช่เอ้ย
ดัมเบิลดอร์โกงคะแนนมาก
แล้วลูกรักกริฟฟินดอร์ <laughs> เออใช่
อยู่จากจะบวกก็บวก
ให้กูให้เรี่ยราดเลยอะ
ใช่ นั่นแหละครับแล้วก็โอ้โหดีมาก มันมีหลายๆฉากหลายๆซีนแล้วก็พวกอุปกรณ์ prop ที่เขาใช้จัดแสดงที่ใช้ในกองถ่ายจริงๆอ่ะ
อืม ครับ
มันก็แบ่งมาอยู่ที่นี่ด้วยแต่
อืม
แอบนิดนึงแล้วกัน
ทำไม
ด้วยความที่ผมไปที่ลอนดอนมาแล้ว
ครับ
มันจะมีบางห้อง บางจุด
อืม
ที่ลอนดอนมี โตเกียวไม่มี
อ้าว
แล้วไอ้บางจุดหรือบางเซตบางซีนที่โตเกียวมีเนี่ย
อืม
ลอนดอนก็ไม่มีเหมือนกัน
เอาต้องไปเก็บต้องไปเก็บให้ครบ
<laughs> ใช่ใช่นะครับแต่ว่ากิจกรรมเยอะครับแล้วก็เป็นที่ที่ผมล้มละลาย
โดนอะไรไปบ้างพี่
โดนเยอะเลยตั้งแต่นี่ ขี่ไม้กวาด
เอาควิกดิด
มีควิดิตด้วยมีขี่ไม้กวาดเล่นด้วยนะครับถ่ายรูป
เอาขี่ไปกว่าก่อนโอเค
โปสเตอร์ Most Wanted
ใช่ที่เป็นแบบ
ใช่ใช่ใช่นะครับแล้วก็นั่นแหละครับของที่อยู่ใน
หน้าเรา
store เขาอะ
อืม
เพียบแล้วก็ได้แก้ว บัตเตอร์เบียร์มาด้วย
<laughs>
คือบัตเตอร์เบียร์ตอนแรกจะไม่กินเพราะราคาไม่ถูกแล้วก็คิดว่ามันจะหวาน
อืม ครับ
ปรากฏว่าไอ้ราคานี้คือได้แก้วกลับไปด้วยนะโอเคซื้อ
คุ้มเลยคุ้มขึ้นทันที
นี่ครับเห็นว่าทุกซีนทุกช็อตแล้วก็ที่เราถ่ายมาเนี่ยในส่วนของถ้าเกิดว่าเป็น ตะกี้นี้
ครับ
ที่โอซาก้ามันก็จะแบบเก็บวิดีโอเก็บฟุตมาครับเห็นว่าตอนกลางคืนก็ถ่ายมาดีนะ
อืม อืม
ครับรายละเอียดแสง mapping ผมว่าสีดีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโรงถ่ายที่โตเกียวเราก็ใช้ทั้งสองเครื่องนี้ไปไล่เก็บภาพมาห้องและฉากต่างๆครับที่เราไปถ่ายมาก็จะแบบโซนที่มันแอบมืดบ้าง
ครับ ใช่ความตามมูดของหนังอะ
มีโซนที่ ใช่นะครับมีความสว่างบ้างเล็กน้อยก็จะเห็นเลยว่าภาพของตัว Find X8 กับ 8 Pro เนี่ย รับจบได้
จริง
จะเป็นแสงแบบประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบแสงดีๆก็โอเคทั้งคู่นะครับเรียกว่าถ้าเกิดใครจัดหรือว่ากำลังเล็งๆอยู่
ครับ เนี่ยจะไปเที่ยวปีใหม่
จะ ถูกหาเครื่องแบบไปถ่ายเก็บภาพมาขึ้นเหนือล่องใต้ตอนนี้แอบน้ำท่วมนิดนึงส่งกำลังใจนะครับผมขึ้นเหนือไปภูเขาไปอะไรอย่างนี้หรือแม้แต่จะไปซูมถ่ายหมูเด้งกัน
โอ้โห ครับ อืม
จะเป็น Find X8 นะครับอันนี้ก็คือเครื่องเล็กพกง่ายด้วย
ใช่แบบใครไม่อยากจะพกอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็ไปตัวเล็กได้เลย
ใช่ ถูกต้องนะถ้าเกิดว่าไงอยากเก็บเรื่องของซูมให้ดีขึ้นอีกก็มี X8 Pro
อืม อันนี้ ก็ไว้ใจได้ตัวนี้
ใช่แล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมนี่ก็เป็นคลิปที่แบบเอ้ยอาจจะแบบอารมณ์ไม่ได้เชิงรีวิวมือถือเต็มที่
ใช่
โชว์เรื่องกล้องเล็กน้อยแต่ว่าหลักๆคือว่า มาเหมือนกับแนะนำสถานที่ที่ท่องเที่ยวเลยอะ
เออนั่นสิเป็นคลิปเที่ยวใช่
กับที่ถ่ายรูป อะไรประมาณนี้นะเปลี่ยนลมบ้างครับเผื่อแบบจะได้ไม่น่าเบื่อแล้วก็เผื่อจะได้เป็นไอเดียเพิ่มเติมในการถ่ายรูปใช้เลนส์กล้อง
ครับ อืม
Ultra Wide Wide Telephoto ในการเก็บภาพนะครับ
ใช่ครับ
ยังไงขอสนุกกับการใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพนะครับผมในช่วงปีใหม่นี้ด้วยนะครับวันนี้ผมพัด
ผมหมีภูครับ
เดี๋ยวคลิปหน้ามาอีกแล้วครับเราเป็นเพื่อนกับทุกคนจนถึงปีใหม่เลยนะครับ
แน่นอนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ